ก็ครับสวัสดีชาว YouTube นะครับ มาเจอช่างตี๋หลักหกวันนี้ก็ เหนื่อยครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ทำคลิปลง YouTube กันดีกว่า ไม่มีอะไรทำครับ เหงาครับ เพลงผมโคตรวิบวับวิบวับ นี่ ครับ อันนี้ก็คือไฟนะครับชีวิตไฟตัดต่อครับ ตัดต่อคลิปครับ อันนี้ก็ขาจับตัดต่อคลิป นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขาคุยอะไรกันเดีย เพลงผมโคตรวิบวับ นี่ก็ พวกของแต่งครับที่เมื่อก่อนแต่งเอาไว้ ตรงนี้ก็ไม่ได้แต่งแล้วนะครับอันนี้ก็ ไปสวนเมื่อเช้าไปสวนมาไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเอ้ยถ่ายอยู่คลิปหนึ่ง คลิปที่รถพังครับแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย นี่นะครับ ก็อันนี้ เป็น ที่ล้างจานนะครับเป็นยาผมล้างจาน <laughs> ล้างแล้วมันได้ประโยชน์ไหมก็ได้สิแล้วกลับไม่ได้แล้วกลับมาล้างกันไหม นี่นะครับ ก็ ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่า รีวิวนะครับ ก็กับมีก็ก็งี้ ก็ที่เก็บ ผลไม้นะครับ โอเคนะครับ